สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Mobile Legends อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว skin เอ่อ Claude เอ็ม หก นะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะครับในเกมนะครับ ก็สามารถซื้อได้ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ กับแบบ Plus ก็คือ หกร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ จะได้ ท่าเต้นแอนิเมชันด้วยนะครับ ก็วันนี้กด rank มากับเพื่อนนะครับ เพื่อนก็ร้อยดาวนะ ก็เราได้ยืนเลนเจอกับบูโน่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ดู skill หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะครับ ก็ skin ราคา สามร้อย นะ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมีแบบแบบพัดด้วยนะครับ เอ๊ะ มันก็อันเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ต้องอ่าเล่นให้ถึงปลดล็อกเลเวล เจ็ดสิบห้า นะ แบบ Prime นะครับ ก็จะอีกเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ทำ quest ทุกวันนะครับ ก็ได้แล้ว มีแอนิเมชันด้วยนะครับตัวนี้ แอนิเมชันนี้นะ นี่ครับ ฝั่งนู้นเขากัก creep ด้วยนะ เราก็เคลียร์ creep ไปก่อนครับต้นเกม บูโน่เขาเตะแรงนะครับ บอกเลยว่าบูโน่นี่เป็นตัวที่แบบเอ่อตัวอวยเลยนะครับสำหรับ rank ตอนนี้นะ มันเตะแรงมากนะครับ ถ้าแบบคนเลี้ยง stack ดีๆอ่ะ แต่เราก็พอ trade ได้อยู่แล้วต้นเกมเราเวลสองก่อนนะครับ แล้วก็เล่น carry เราก็ต้องยืน safe นะครับ แล้วก็พยายามเคลียร์ creep นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห้าวมากก็ได้นะครับ ถ้าแบบฝั่งตรงข้ามเขาอยู่คนเดียวนะครับ เล่นเล่น safe safe ไปก่อน เพราะว่าเผื่อเราโดน gank นะ ครับผมก็ยืนเคลียร์ creep ไปก่อนนะ ไม่อยากเข้าลึกนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็มาเติมนะ ยิงเข้าไป คิวใส่นิดหน่อยครับ ยิงห่างๆครับ จังหวะนี้เพื่อนโดนนะ แต่เราเจ็บนะครับ เราไม่เคลียร์ creep ก่อนละกัน บูโน่เขาได้สองคิวนะครับ ผมเห็นอยู่ บอกเลยว่าเราจะซวยเอานะครับ เพราะว่าเขารวยนะ ถ้าเขามีของ จังหวะนี้ผมไม่กลับดีกว่านะครับ เพราะว่าหิว creep นะ นี่นะบูโน่เขาตังห่างเราสองร้อยนะ เกือบสามร้อยแล้วก็เล่น safe safe ก่อนนะครับ ต่อได้แล้วก็ออกนะครับ นิดๆหน่อยๆนะ trade สู้เขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเวลสี่แล้วด้วย เพราะว่าเราเวลสี่แล้วก็ ulti เคลียร์ creep พอครับ ผมเคลียร์ creep พอนะ ผมไม่เอาอะไรเยอะ ได้ creep ไหมตัวนั้น ไม่แน่ใจนะ ไม่ขึ้นเงิน โอ้โห ดูบูโน่เขาเตะแรงมากนะครับ จังหวะนี้เราน่าจะวาร์ปกลับบ้านนะ แต่ผมไม่วาร์ปนะครับ เพราะว่าผมหิว ผมหิว creep โอ้โห บูโน่ตัง ห้าร้อยนะครับ แพงกว่าเราอีก เราอย่าไปสู้หนึ่งหนึ่งนะครับ ผมก็พยายามเคลียร์ creep ห่างๆพอนะ โอ้แล้วสไลด์มาเตะ ตายเลยนะครับ โอ้โห ผมคิดว่าไม่ไม่คิดว่าเขาจะตายนะ แต่ก็ตายนะครับ เขาตัง สองพันสี่นะครับ เพเยอะมาก โอเคครับ เกิดมาเพื่อนก็บวกกันแล้วนะครับ ผมก็รีบวิ่งมาเติมนะ เพื่อนรวบสวยด้วย แล้วตรงนี้เขาเจ็บนะครับ ผมก็เลย ulti ลำเข้าไปนะครับ แล้วก็ flicker ด้วยนะครับ ได้แค่ ได้แค่ shutdown คอร์สนะ แล้วก็มาเคลียร์ creep เหมือนเดิมครับ นี่ได้เจมชิ้นแรกมาแล้วนะครับ เอาฟาร์ม <coughs> ฟาร์ม creep ไปก่อนนะครับ ผมต้นเกมนะ คอร์ส late game ก็แรงอยู่นะครับ แต่เราต้องรอของเลยนะ โอเคครับ เราก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ ต้นเกม ผมไม่กล้าออกเยอะนะครับ เพราะว่าระวังฮายาด้วยนะครับ แต่ฮายาเขาอยู่กลางนะ มาดูเขายิงครับ ตังเขาเยอะกว่าเรานะครับ แล้วก็เน้นเคลียร์ไปก่อนครับ พยายามดู minimap บ่อยๆนะครับ เพราะว่า เผื่อเราโดนลุมนะ นี่ครับ ตังห่างกันประมาณสองร้อยนะ แถมเขามีดูดเลือดแล้วด้วย ตัวเรานี่ก็ต้องใช้ของเหมือนกันนะครับ ใช้ของเยอะด้วยแหละ เข้ามาช่วยเพื่อนเก็บเต่านะครับ สวยครับ เพื่อนได้เต่านะ แล้วก็กลับมา ฟาร์ม creep นะครับ ไม่มีแล้วก็กลับไปเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับ เดินอ้อมๆหน่อยก็ได้นะครับ ผมไม่เห็นฮายานะ เมื่อกี้เขาหายมาทางนี้
アルダス、
บูโน่อยู่ล่างนะครับ
ロジャー、ビアトリクス、ゾン。
บูโน่อยู่ล่างผมก็เคลียร์ creep บนเลย ระวังฮายานะ เพราะว่าเขาไม่โผล่ map นะ นี่นะผมไม่กล้าไปตีป้อมนะครับ ผมกลัวฮายามานะ เล่น safe ไปก่อนแล้วก็หนีมาฟาร์มเอานะครับ มีคนโซนให้ด้วยนะครับ ก็เล่น safe safe ไปก่อนนะครับ บูโน่ล่าสุดอยู่ซ้าย เอ้ย อยู่ซ้ายล่างนะครับ อยู่เลน อี เอ็กซ์ พี นะ นั่นไง ข้างบนไม่มีฮายานะครับ ฮายาอยู่ล่างนะครับ โผล่แล้วสามตัว แล้วก็ตีป้อมเลยนะครับ แถมเพื่อนมาโซนให้ด้วย มีโฟเวียสตัวเดียวนะครับ แล้วก็ฟาร์ม creep ไปก่อน ครับฟาร์ม creep ไปก่อนนะครับ
気をつけて。敵がいなくなったわ。We're ahead in gold.
เราจะ <coughs> skill ต่อนะนิดหน่อยแล้วก็ออกนะครับ เลนล่างเพื่อนโดนนะครับเราก็ เพื่อนวิ่งไปช่วยแล้วนะครับแล้วก็เคลียร์ creep เอาป้อมดีกว่าครับทุกคน นี่นะเพื่อนบวกกันนะ แต่เรา เน้นป้อมก่อนนะครับ แล้วฝั่งนู้นเข้ามานะครับ แล้วก็ออกมาค่อยวิ่งไปเติมนะ เพื่อนได้ป้อมแล้วนะผมก็ถอยนะครับ อาจจะรอตีเต่าช่วยเพื่อนนะ แล้วก็มาฟาร์มปูเล็กๆก่อนนะครับ ได้เงินด้วยนะครับตอนนี้เงินเรานำแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็ฟาร์มเยอะนะครับฟาร์มแบบตัด creep หมดไปเลยนะครับ creep ปลา creep อะไรแล้วก็ฟาร์มนะครับเพราะว่าเราได้รวยๆนะ เล่น carry หาเงินเก่งๆนะครับ เสร็จแล้วผมก็รีบไปทำ creep นะครับไปทำ wave ข้างบนนะครับ เพื่อนบวกแล้วนะครับแต่เราไม่ได้อยู่นะเราก็ทำหน้าที่ของเราไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ผมออกกันกายเลยนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นมีฮายานะ มีฮายาเข้ามานะครับ ออกไปก่อนนะครับจังหวะนี้ มาสองตัวมาสามตัวนะครับ เพื่อนกำลังวิ่งมารับเรานะครับเราก็รอเพื่อนมาก่อนนะ <coughs> เพื่อนเข้าแล้วนะครับแล้วก็ตามเพื่อนไปนะลำเลย ได้บูโน่มานะครับ แล้วก็คอร์สนะครับยิง basic ห่างๆครับ ครับ flicker ไปนะครับจังหวะนี้ ฮายาอยู่ล่างนะครับ มีเลนกลางนะแล้วก็ ไปต่อนิดหน่อยแล้วกันนะครับ
みんな覚えてるぞ。
ยิงป้อมนะครับนิดหน่อย ได้ป้อมแล้วเราก็ออกครับ กลับไปเคลียร์ creep บนนะครับ
一度は世界に置いていかれたが、奇跡を起こしに戻ってきたんだ。
เดี๋ยวก็รอบหน้าจะมา รีวิว skin เอ่อ เอ็ม หก Prime นะครับบอกเลยว่าสวยมาก ไปเห็นเอฟเฟกต์ใน TikTok มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นระดับแบบธรรมดาก่อนนะ เอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้เวอร์มากนะครับต้อง เหมือนระดับ special อะ นี่นะครับเลนกลางก็มีทักทายกันนิดหน่อยนะจังหวะนี้บูโน่นะครับเรา ของนำแล้วนะครับเราฟาร์มเยอะดูดิ ยิง basic ก็เจ็บแล้วนะครับไม่ต้อง ulti นะ เราค่อนข้างรวยนะครับ เพราะว่าเราหาเงินเคลียร์คลิปเร็วมากนะครับ ได้กันกายแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นดาบสีม่วงนะครับ ดาบม่วงนะ เพื่อเล่นลึกนะครับจังหวะนี้ บูโน่นะครับ ขอออกนะ สู้เราไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรารวยมากนะครับตอนนี้ ต้นเกมเราอาจจะโดนกดยับหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเขามันโหดอยู่นะ ตอนนี้เรามีของแล้วนะครับ เราฟาร์มเยอะนะ เก็บทุกอย่างนะครับที่มี ตรงนี้เพื่อนเห็นเพื่อนเหมือนจะไฟนะ ผมก็เลยวิ่งมาเติมก่อน แล้วที่บ้านก็มีรถขี่ด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ ขออภัยด้วย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ๋อ ฮายาลำนะครับ จังหวะนี้เราก็ล้มมานะ อันติใส่เพื่อนนะครับ อันฮายาไม่มีอันตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูดเลือดฟาร์มคลิปก่อนแล้วกัน นี่ครับ แล้วก็ช่วยเพื่อนตีหลอดนะ เพื่อนตีหลอดแล้ว นี่ครับ แล้วเขาเราเข้าไปลำไล่ฝั่งตูก่อนครับ แล้วก็ออกมานะครับ ฝั่งนู้นเขาฟิกเกอร์หายไปเยอะอยู่นะ เขาเข้าไฟไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ได้หลอดด้วย โอ้ยตรงนี้เพื่อนบวกนะ โอ้ยเพื่อนตาย งัดสวยครับ เราได้มาหนึ่งตัวนะ กดสะท้อน โอ้โห เราก็เจ็บนะครับ เฮ้ยเพื่อนล็อกสวยครับจังหวะนี้ ฟิกเกอร์เข้าไปเอาแล้วครับ ได้ shutdown นะ โอ้โห แต่ฮายาได้ ulti พอดีนะครับ จบเลยนะครับช็อตนี้ เกิดมาผมก็มาทำ creep เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนก็อยู่เลนกลางนะ เหมือนกำลังจะบวก เราก็วิ่งไปเติมอยู่นะครับ เผื่อไปเติมได้นะ หาจังหวะเข้า เข้าไม่ได้นะครับ เพื่อนตายก่อนนะครับ เพื่อนไม่ได้ไฟด้วย มีฮายานะครับ พิ้วเหลือเกิน โยกไปโยกมานะครับ จังหวะนี้เพื่อนเข้าลึกนะครับทุกคน ทีเลือดซีซีฝั่งโน้นเยอะมากนะครับ โฟเบียสทั้งอะไร เข้าไม่ได้นะครับจังหวะนี้ เรารีบออกเลยนะครับ น่าจะเสียเลนกลางนะครับ แล้วก็ออกมารอเพื่อนเกิดก่อนนะครับ ไม่ต้องไปบวกนะ รอเพื่อนเกิด มาเคลียร์คลิปก่อนนะครับจังหวะนี้ โอ้เดินมาจากนี้เจอฮายาครับ skill อันนี้นะ ลืมผมอันนี้ผมประมาทนะครับ ไม่ได้กดกันกายว่ะ พลาดเลยนะครับ flicker ก็มีนะครับ จริงๆรอดแล้วนะ โอเคครับ เกิดมาผมก็วิ่งมากันป้อมนะครับ ฝั่งตรงข้ามน่าจะตีหลอดนะครับ ผมคิดว่านะ คิดว่าน่าจะตีหลอดนั่นไงครับ ตีหลอดไปแล้วนะครับ แล้วก็มาทำ wave บนสูงๆนะครับ ดัน creep ไว้สูงๆนะ แต่ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับ ว่าฝ่ายตรงข้ามอยู่ตรงไหนนะ แต่ผมเห็นฝ่ายตรงข้ามเขาอยู่ตีหลอดนะครับ ล่าสุดผมก็เลยก็มาทำ wave ไปนะครับ แล้วก็แอบดันไปเลยนะครับ จังหวะนี้เราวิ่งอ้อมมานะครับ เพื่อนบวกนะ เหมือนจะเข้าเลยอะ นี่ครับเราเอาเมดเลยครับ ลำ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 ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ได้มาสองตัวนะครับ จังหวะนี้เขาเจ็บหมดนะครับ อ่าเราได้มาสองตัวคุ้มเลยนะครับ พยายามติเลยนะผมเห็น อ่าเขาเจ็บนะ ผม flicker เข้าไปยิงเลยครับ ยิงยิงยิงครับ ยิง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 โอ้โหแลกกันมานะครับ shutdown นะเขาเหลือตัวเดียวนะครับ ยี่สิบนาที อาจจะจบได้นะจังหวะนี้ เออเพื่อนเข้าสุดครับว่า ulti เลยครับ ไทเกียว สวยครับ หมด หมดนะครับ เราได้ตีป้อมครับจังหวะนี้จะ creep เกิดนะ ไม่รู้ว่าจะเคลียร์ creep ได้ไหม เคลียร์ได้นะครับ จะจบได้หรือเปล่า เพื่อนแทงป้อมนะครับ สวย จบไหมครับเนี่ย โอ้โห จบเกมนะครับ บอกเลยว่าช็อตที่เราเล่นเมื่อกี้ก็เป็นช็อตพลิกเกมเลยนะครับ เสียอีกฝ่ายเยอะเลยนะครับ ทำให้เขาเหลือตัวเดียวนะ แล้วก็เพื่อนจบบ้านนะครับ ดาวที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นคอร์สนะ